ข้อความจากเขาถึงคุณ วาเลนไทน์ผ่านไปแล้ว อยากจะรู้ว่าคนรักของคุณ อยากจะพูดอะไรกับคุณ มีอะไรที่อยู่ในใจที่เขาอยากจะพูดกับคุณ และเขาพูดไม่ได้บ้าง อยากจะฝากข้อความนี้มาผ่านไพ่ยิปซีเพื่อบอกกับคุณ คิดถึงเขา คนที่คุณอยากจะรู้ว่าเขาฝากข้อความมาบอกกับคุณว่ายังไง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาค่ะ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน ไปฟังข้อความจากเขาพร้อมๆกัน The World น่าจะเป็นคนไกลแล้วล่ะ The World นะคะ หมายถึงการเติมเต็มความรักความสุข ถ้าหากหมายถึงบุคคลแล้ว <coughs> อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยที่อยู่ต่างแดนนะคะ ข้อความจากเขาแล้วล่ะ Strength โอ้ไพ่ซ้อนกันนะคะ Ace of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ใบ Strength ด้วยนะคะ เมื่อซ้อนกันเก้าสองใบเลย Strength of Cups คิดถึงเธอจังเลย ความคิดถึงค่ะ อยากเจอคุณ คิดถึงคุณ ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน The Tower Ten of Swords สิบดาบ ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุลกุม Five of Cups ห้าถ้วย ความผิดหวัง เศร้าใจ ความเสียใจที่ผ่านมา The Star ความปรารถนา ความคิดถึง ความห่างไกล Seven of Cups เจ็ดถ้วย โปรเจกต์แผนงานความมุ่งหวัง ความคาดหวัง คำอธิษฐาน Six of Wands เจ็ด หกไม้เท้า ไพ่ของชัยชนะ Victory แล้วก็สำหรับไพ่ปิดท้ายสำรับเป็นไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญแล้วคือความหวงแหน การส่องนั่นเอง สี่เหรียญคือการส่องนะคะ การส่อง การใส่ใจดูแล แต่ว่าไม่แสดงออกไม่เปิดเผยนะคะ ลักษณะของความรัก ความรักที่แบบเก็บเป็นความลับ หรือความรักที่ไม่แสดงออก เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับคนที่ส่งข้อความมาถึงคุณจะจัดเป็นสาม สามกลุ่มเลยนะคะ กลุ่มแรกคือคนรัก คนที่กำลังรักกันอยู่คู่รักของคุณนะคะ อ่า ข้อความฝากมาจากเขานะคะ แน่นอนเป็นความคิดถึงค่ะ ความคิดถึงที่อยู่ห่างไกล เขาเฝ้าดูคุณ แอบติดตามคุณ คือเฝ้าดูคุณตลอด ใส่ใจรายละเอียดของคุณตลอด คุณคือความรักมากๆของเขา แล้วก็ ในข้อความแรกที่เขาฝากมาบอกกับคุณก็คือ หนึ่งไม้เท้าค่ะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นแบบชัดเจนจริงจังมั่นคงเป็นคู่ชีวิตไปเลยได้ไหม ให้มันชัดเจนจริงๆกว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ย ที่เขาต้องการความชัดเจนกว่านี้จากคุณ คือความมั่นคำมั่นสัญญาไหม เมื่อ Strength นะคะมาบวกกับไพ่ใบนี้มือ Strength คือความเข้มแข็ง ความแข็งแรง พอมาบวกกับสามใบนี้นะคะ ก็จะหมายถึงคำสัญญาที่ชัดเจน การตกลงที่ชัดเจนว่าคุณกับเขาเป็นความชัดเจนกันเลยจริงๆได้ไหม มันจะไม่เปลี่ยนแปลงไปได้หรือเปล่า นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณ แต่เขาคงจะไม่รู้ว่าจะพูดออกมายังไง เขาเหมือนกับอยากจะบอกคุณว่าช่วยให้ความรู้สึกเนี้ยหรือไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดเลยได้ไหม มันเป็นความรักที่ไม่มีการเลิกลาได้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นข้อความของคุณที่คุณอยากจะบอกเขาก็ได้ ตอนนี้สำหรับคนที่กำลังมีความรัก คุณกำลังรู้สึกแบบนี้ในความรักของคุณ คุณกำลังมีความรู้สึกว่า ไม่เจอกันแล้วนะคะ พบกันแล้ว เป็นคู่กันแล้ว ให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ไปยาวนานเลยได้ไหม อยู่กันไปนานๆเลยได้ไหม ให้ความรักของเรามันเข้มแข็งมั่นคง อย่าเปราะบางแล้วก็มีปัญหาอย่างที่ผ่านมาเลย ขอให้เป็นความสุขของกันและกันแบบนี้ไปเรื่อยๆได้หรือเปล่า นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณ ข้อความที่หนึ่ง ข้อความที่สองค่ะ สำหรับคนรักที่กำลังมีประเด็น หรือเพิ่งเลิกลากันไป เพิ่งตัดจบกันไป ตัดจบกันแบบกระทันหันเลย The Tower ค่ะ มันกระทันหันเกินไป ความเจ็บปวดเสียใจนั้นยังคงอยู่ เขายังเศร้าโศกเสียใจอยู่ แล้วก็ยอมรับไม่ได้ ยอมรับไม่ได้เลยว่า เหตุการณ์นั้นไม่ได้จบลงไปแล้ว เขามีความคาดหวังว่าคุณจะสนใจเขาอีกสักนิดนึง หรือหันมาพูดคุยกันหน่อยได้ไหม หันมาสนใจเขาหน่อยได้ไหม มีบางอย่างที่มันกระทันหันเกินไป และมีบางอย่างที่เขาไม่ได้ตั้งใจเลย มันเป็นเพราะอารมณ์นะคะ The Tower หมายถึงว่ามันเป็นเพราะอารมณ์นะ เป็นเพราะอารมณ์จริงๆ คือเขาไม่ได้ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้น แล้วก็คุณอาจจะกำลังเข้าใจผิดอยู่ก็ได้นะคะ สิบดาบนะ คือการถูกทำร้ายความไว้ใจ เขามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะคุณกำลังเข้าใจเขาผิด หรือเขากำลังรู้สึกว่าคุณทำร้ายเขาเกินไปหรือเปล่า ทำร้ายเขารุนแรงเกินไปหรือเปล่า ห้าถ้วยนะคะ ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ใช่คนที่ถูกเลือก หรือคุณไม่ใช่คนที่ถูกเลือก ใครที่กำลังมีปัญหาลักษณะอย่างนี้อยู่นะคะ นี่คือข้อความที่ฝากมาถึงคุณนะ ข้อความนี้นะคะ คือไพ่ The Star นะ สำหรับไพ่ The Star นะคะ และรวมกับไพ่ใบอื่นเนี่ย มันบ่งบอกว่าตัวเขาเองก็ยังนึกถึงคุณอยู่ ยังคิดถึงคุณอยู่ เขาคาดหวังให้คุณติดต่อกลับไปเหมือนกัน เขาเองก็อยากติดต่อกลับมาเหมือนกัน แต่เขาอยากจะเคลียร์ในปัญหาเรื่องนี้ คือถ้าหากว่าบางคู่นะคะ บางคู่รักที่มีปัญหาแบบนี้ เขาอาจต้องการเวลาในการเคลียร์ แต่เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะ และเขาก็รับรู้ถึงข้อความของคุณด้วย เขารับรู้ว่าคุณเสียใจ เขาเองก็เสียใจ คือข้อความของเขาก็คือเขาเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ และเขาก็ปรารถนาให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาได้อีกครั้งเหมือนกัน เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจค่ะ เมื่อ The Tower เกิดขึ้นแล้วไม่ได้ตั้งใจค่ะ ทั้งคู่ไม่ได้ตั้งใจในเรื่องของการทะเลาะกันอย่างรุนแรง การมีปัญหากันหรือการตัดจบความสัมพันธ์นั้น เป็นเพราะความไม่ได้ตั้งใจ ทั้งคู่รู้สึกแบบนี้นะคะ ทั้งคู่มีความรู้สึกว่าไม่ได้ตั้งใจและอยากจะหันกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง พลังงานโชคชะตานะคะ พลังงานจักรวาล และอ้อมกอดโชคชะตากำลังจะโอบกอดคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาและมีประเด็นกัน ขอให้คุณค่อยๆพูดค่อยๆจากัน เปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองในการเคลียร์ และถ้าเคลียร์ไม่ได้ จบไม่ได้ มันเคลียร์แล้วมันยังจบอยู่เหมือนเดิม ขอให้คุณเข้าใจว่าความสัมพันธ์นั้นไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ ให้หยุดนะ หยุด หยุด หยุดคิด หยุดส่ง หยุด หยุดทั้งหมดเลย แล้วสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้น รอพบสิ่งดีใหม่ที่จะเกิดขึ้นเช่นกัน เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ มีไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ Six of Wands นะ Six of Wands แล้วคือไพ่ของชัยชนะนะ การมานั่งอยู่ในหัวใจ แล้วก็การเป็นชัยชนะนั่นเองสำหรับคู่รักทุกคู่นะคะ ที่ผ่านมาพบคลิปนี้ หรือว่าคลิปนี้นะคะ ไปโดนใครก็ตามใครเจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นของคุณ คู่รัก หรือคนรักที่คุณถามถึงที่คุณนึกถึงนั้นน่ะ เขาคือคู่รักจริงๆของคุณ และคุณคือคนที่ไปนั่งอยู่ในหัวใจของเขาแล้ว คุณทั้งคู่มีอิทธิพลต่อจิตใจของกันและกันแล้ว ความรักของคุณนั้นเป็นเรื่องจริงค่ะ ไม่ใช่เรื่องโกหก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจงยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่เรื่องจริง อะไรที่เข้ากันไม่ได้นั่นคือตัวตนของคุณทั้งคู่จริงๆ ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจโกหกหรือหลอกลวงกัน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ